สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปรู้จักกับภูมิปัญญาของชาวจีนและฝรั่งโปรตุเกสค่ะ
ซึ่งรวมตัวกันอยู่ในหมู่บ้านกุฎีจีนโบราณ ตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีค่ะ
และที่นี่นะคะมีการสืบสานภูมิปัญญาถิ่นที่มีเสน่ห์และไม่ซ้ำใครเลยค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
พระยานิกรบดินทร์ ขุนนางเชื้อสายจีนในรัชกาลที่ สาม บริจาคที่ดินของบรรพบุรุษสร้างอุโบสถและวิหารน้อย เป็นศิลปะแบบจีน ต่อมาถวายเป็นอารามหลวง รัชกาลที่ สาม โปรดเกล้าให้สร้างวิหารหลวงขึ้น ตัวอาคารเป็นศิลปะทรงไทย ประดับด้วยช่อฟ้าใบระกา หน้าบันทำด้วยไม้แกะสลักลายดอกพุดตาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าลานพระวิหารหลวงค่ะ
ซึ่งที่เนี่ยตกแต่งด้วยศิลปะแบบจีนนะคะ
มีซุ้มโขนทวารค่ะ
ซึ่งเรียกได้อย่างหนึ่งว่าประตูสู่สวรรค์ค่ะ
และที่ยังมีตุ๊กตาเคียนต่างๆอีกด้วยนะคะ
ไปไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ไปทางนี้ก็ได้
ภายในพระวิหารหลวงประดิษฐานพระโต หรือพระพุทธไตรรัตนนายก ชาวจีนนิยมเรียกว่าซัมปอกง เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์ใหญ่ ลวดลายบานประตูมีศิลปะจีนผสมอยู่ ภาพจิตรกรรมฝาผนังในวิหารน้อย เป็นภาพพุทธประวัติและวิถีชีวิตผู้คนสมัยรัชกาลที่สาม รัชกาลที่สี่โปรดเกล้าให้สร้างอาคารเก็บพระไตรปิฎก ระฆังโบราณที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่หอระฆังระหว่างวิหารหลวงและวิหารน้อย วัดกัลยาจึงเป็นโบราณสถานสำคัญที่สะท้อนศิลปะและภูมิปัญญาแบบจีนและไทยที่มีมาตั้งแต่ยุคต้นรัตนโกสินทร์
โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าเกียนแอนเก่งหรือศาลเจ้าแม่กวนอิมค่ะ
ที่นี่นะคะเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์และเก่าแก่พอๆกับวัดกัลยาเลยค่ะ ที่นี่นะคะยังคงเขาวิธีสร้างแบบโบราณและตกแต่งด้วยไม้แกะสลักค่ะ
ภายในยังมีภาพเขียนสีและลวดลายปูนปั้นแบบจีนโบราณอีกด้วยค่ะ
ที่นี่คือโบสถ์ซันตาครูซซึ่งเป็นโบสถ์คริสต์นิกายโรมันคาทอลิกค่ะ
ตัวอาคารเป็นลายรูปปูนปั้น สถาปัตยกรรมนีโอคลาสสิกค่ะ
เดี๋ยวเราเชิญเดี๋ยวเชิญเข้าไปชมด้านในกันเลยนะคะ และสิ่งที่ตราตรึงใจผู้ที่เข้าเยี่ยมชมภายในโบสถ์นี้ ก็คือกระจกตามบานหน้าต่างและประตู ซึ่งเป็นลวดลายที่เล่าถึงประวัติของพระเยซูค่ะ
และสิ่งพวกนี้แสดงถึงความศรัทธาของผู้สร้างได้อย่างงดงามมากเลยค่ะ
ด้านข้างของโบสถ์มีประตูเข้าสู่ชุมชนกุฎีจีน ซึ่งเป็นที่อยู่ของชาวไทยเชื้อสายโปรตุเกสค่ะ
ชื่อชุมชนมาจากโบสถ์ในสมัยพระเจ้าตาก โปรดเกล้าให้บูรณะแทนหลังแรกค่ะ
ซึ่งมีรูปทรงคล้ายศาลเจ้าจีนค่ะ
ชื่อชุมชนยังใช้เป็นชื่อเรียกขนมของชาวโปรตุเกส ขนมฝรั่งกุฎีจีน เป็นสินค้าโอท็อปของชุมชนนี้ ภายหลังมีการโรยหน้าด้วยฟักเชื่อมลูกพลับลูกเกด ซึ่งเป็นการผสมความเชื่อแบบชาวจีนเพื่อความร่มเย็นเป็นสุข
คนกุฎีจีนพาเราไปเรียนรู้วิธีการอยู่ร่วมกับคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนา โดยที่ไม่ลืมภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ วันนี้พวกเขาเป็นคนไทยต่างเชื้อต่างเชื้อสายที่อยู่รวมกันอย่างแตกต่างแต่ไม่แตกแยกค่ะ
ซึ่งมีส่วนทำให้วัฒนธรรมไทยมีคุณค่า เพราะความเก่าแก่และความผสมผสานอย่างหลากหลาย เป็นมรดกที่ลูกหลานไทยภูมิใจ มาช่วยกันอนุรักษ์วิถีภูมิปัญญาไทย และช่วยกันกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ